บอกจะเริ่มบุกช่วงกลางเกมดีกว่าแล้ว็ะไรแค่เข้าเลยอ้าใช่ <c oughs> Some Someone called for a cab. Okay. Moving to shooting position. I'm about to kill him. Moving to shooting position. Engaging the enemy. Counter target up ahead. Armor is rolling out. Yeah. Okay. เราบอรเบลีย์จะไหวไหมไม่ไหวหรอก <c oughs> ทีสองคันนิ่มเลยไม่ช่วยอะไรมึงหรอกเยี่ยมอ่ะ อาหยับโอเคสวยนี่เราก็ยึดพื้นที่ได้แล้วแล้วก็ปูส m o k ปิดให้หมดเตรียมถอนกำลัง